ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Super WorldBox นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวของพลังตัวนี้ครับ Destruction Power นะครับ ซึ่งเป็นพลังเกี่ยวกับการทำลายล้างนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าไอ้พลังเนี้ยว่าง่ายก็คือมันเป็นพลังสำหรับการทำลายนั่นแหละ คือไม่มีอันไหนสรรสร้างเลยนะ ที่ผมสอนมาแรกๆก็เรื่องของการสร้างพวกไอ้เผ่าต่างๆ แล้วมี 4 เผ่านะ การสร้างพื้นที่ การสร้างสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงการสร้างพวกแร่หรือแม้แต่กระทั่งการเปลี่ยนรูปร่างของพื้นที่อะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งเสกเมฆฝนหรือว่าภูเขาไฟนะครับ ทุกอย่างเป็นการสร้างหมดเลย แต่พอคุณมาใช้ไอ้ฟังก์ชันอันนี้ครับก่อนจะลองท้ายเนี่ย พวกเนี้ยคือการทำลายล้วนๆเลยครับ มาเรามาดูอันแรกก่อนเลยนะครับ TNT นะครับ TNT ก็อย่างที่เรารู้กันเป็นระเบิดนะครับ สมมุติคุณวาง TNT ไว้นะครับ แล้วเขาบอกว่าexplosion เป็น set on fire นะครับ ก็คือคุณแค่จุดไฟมันก็ระเบิดได้นะครับ ตุ่มนะครับ ประมาณนี้ง่ายๆหลักการการใช้งานมันนะครับ Delay TNT นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เป็น TNT นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมี delay ของมันหน่อยนะครับ โอเค อันนี้ผมปรับเวลาเร็วไปหน่อยนะผมขอปรับเวลาช้าหน่อยนะครับ คือโอเคมา คือมันคือ TNT นี่แหละครับ มันคือระเบิด แต่ว่ามันมีเวลาของมันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่มันจะระเบิด เห็นไหม ผมวางไปพักหนึ่งก่อนจะระเบิดนะครับ ต่อไป water bomb นะครับเขาบอกว่าถ้าตัว water bomb สัมผัสกับน้ำมันจะระเบิดนะ คือถ้าหยอดลงน้ำก็ระเบิดเลย หรือคุณจะหยอดในพื้นที่แห้งๆก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือเอาน้ำลงไปนะครับ มันก็ระเบิดเหมือนกัน นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว water bomb นะ ตัวต่อไปนะครับ landmine เขาบอกว่าถ้ามีสิ่งมีชีวิตนะครับ เดินมาสัมผัส มันก็จะระเบิดนะครับ โอเค เห็นไหมเนี่ยแมงวันมันมาสัมผัสก็ระเบิดนะ มันจะมองภาพไม่ชัดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมวางไว้แบบนี้ก็ได้ ตัวนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลยนะ ผมเอาคนทั้งหนึ่งคนก็ได้อะ
Door.
ตุ้ม เห็นไหมครับ มันก็จะระเบิดออกมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับระเบิดในรูปแบบต่างๆ เนาะ โอเคเสียอันนี้ผ่านไปนะครับ ต่อไปเรื่องของฟิวนะครับ ฟิวก็เหมือนกับว่าเป็นตัวที่ใช้จุดชนวนระเบิดครับ สมมติผมวางฟิวไว้แบบนี้นะ แล้วผมมาที่ firework ผมมาที่ TNT ตรงนี้ผมวาง TNT ไว้นะครับ ผมนะครับทำการจุดไฟที่ฟิวนะครับ ตรงปลายนะครับ เดี๋ยวไฟมันก็จะลามไป เฮ้ย ถูกไหมเนี่ย โอเคนะครับ ขอเร่งเวลาหน่อยเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างช้านะครับ เนี่ยไฟก็จะลามไปเรื่อยๆครับจนถึงตัวฟิวนะครับ พอมันลามถึง ฟิวปุ๊บฟิวก็จะลามไปสู่ระเบิดอีกทีหนึ่งครับ พูดง่ายก็เหมือนเราจุดไฟแล้วมันลามต่อกันไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ นะ เดี๋ยวมันก็ระเบิดเองนะครับเดี๋ยวเราดูจะถึงละนะ โอเค อันต่อไปนะครับ ตามนั้น ต่อไปเป็น firework นะครับ ก็คือดอกไม้ไฟนะ เดี๋ยวผมวางนี้เลยนะครับ มันจะจุดเป็นดอกไม้ไฟขึ้นมาแบบนี้นะ อันนี้ก็สีสันสวยงามครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปเป็นน่าจะเรื่องของระเบิดที่ลงไปแล้วมันทำลายเลยแล้วกันนะ grenade นะครับ มันพื้นที่ไม่กว้างมากนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาตนะ ใส่เป็นอันนี้นะ เป็นภูเขาเลยก็ได้ครับอ่ะ grenade นะครับ เดี๋ยวเราดูดีว่าถ้า grenade ทำลายภูเขาได้ไหมนะครับ ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบ เยอะขนาดนั้นนะครับ ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะ grenade ไม่สามารถเจาะภูเขาได้นะครับ แต่ว่าถ้าลงไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านนี้ก็หายเหมือนกันนะ เนี่ยครับ ไปหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ แรงขึ้นมาหน่อยคือเป็น bomb นะ ผมจัดลำดับความแรงที่ผมทราบไปก็คือเป็น bomb bomb นี่รู้สึกว่าจะเจาะพื้นที่ได้อยู่นะครับ อันนี้จากภูเขา นะครับ กลายเป็น blue โบเลยนะครับ ต่อไปคือเรื่องของ Atomic Bomb นะครับAtomic Bomb เนี่ย ก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ คือใช้แค่อันนี้อันเดียวก็ได้นะ ผมเอาพื้นที่ภูเขากลับมาก่อน นะครับ เดี๋ยวมันต้องมีระเบิดสองสามอันนะเดี๋ยวผมสร้างสองอันให้ดูนะครับ Atomic Bomb นะ นี่นะครับหย่อนไปหนึ่งอันนะครับ แค่ลูกเดียว ประมาณนี้นะครับ เห็นว่าสองสามลูกก็ได้ สองลูกนะครับ เห็นว่าพื้นที่มันก็ผุไปเยอะนะ ประมาณ2ลูกนะให้ผลประมาณนี้ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ ต่อไปอันท้ายเนี่ย อันนี้ผมอ่านตามที่ในเว็บวิกิพีเดียอ่านมาอ่านว่า Tsar Bomba นะครับ อันนี้ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะ อันนี้คือมันแรงกว่า Atomic Bomb อันซ้ายอีกนะ เดี๋ยวผมลองให้ดูอันนี้ปล่อยแค่ลูกเดียวนะ ลงบนพื้นที่ที่เป็นภูเขาหมดเลย เห็นไหมมันแผ่รัศมีถึงตรงนี้นะ ถ้าผมปล่อยอีกลูกล่ะ โอเคครับ เห็นไหมว่าแค่2ลูกคือมันไอเนี้ยลาบเป็นหน้ากองเลยนะครับ ต่อไปนะNapalm Bomb นะครับ อันเนี้ยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแบบว่าพื้นภูเขาเนี่ยมันไม่ถูกทำลายนะ พื้นผิวก็เหมือนเดิม แต่ว่า มันจะเป็นไฟครับ เท่าที่ผมลองกับคนรู้สึกเหมือนคนมันก็จะไม่ค่อยจะตายเยอะอะไรนะครับ แต่มันติดไฟเห็นไหมมันโดนไฟ burn ครับ เอาง่ายคือมันลงไปปุ๊บทำให้เกิดไฟนะ ต่อไปเป็น antimatter bomb อันนี้เนี่ยลงไปปุ๊บเม็ดพิกเซลมันจะหายครับ คล้ายกับว่าเราเหมือนเราใช้ยางลบ สิ่งที่เราต้องการออกจากจอครับ ผมให้ทิปนิดนึงในการอันนี้ผมน่าจะยังไม่เคยอธิบายเนาะก็สำหรับการ paint เนี่ยที่เป็นแปรงที่เป็น brush เนี่ยถ้าคุณเลือกเนี่ย3แถวบนกับอันหนึ่งแถวล่างไม่ต่างนะ ถ้าคุณเลือก3แถวบนเนี่ย เขาเรียกว่าไง เหมือนกับว่า จำนวนของการ paint มันจะ smooth น้อยน้อยกว่ากันนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเลือกอันล่างเนี่ย อันนี้ผมคิดไปเองนะ ไม่รู้คิดไปเองนะอันล่างเนี่ยมันจะรู้สึกว่า paint แล้วนะครับไอ้วัตถุที่มันตกลงมามันจะเยอะกว่านะ อันนี้ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปเรื่องของ อันนี้นะครับ แท่นที่ antimatter bomb เนี่ยสมมติผมปล่อยบนพื้นที่โล่งๆเนี่ยมันก็จะกินหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาเป็นอะไร มันจะกินโล่งๆกลายเป็นพื้นเทาๆเลย แล้วก็น้ำก็จะเข้ามาแทรกนะครับ ประมาณนี้นะ อันต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ bowling ball นะครับ เป็นการโยนลูกโบลิ่งลงมานะเนี่ยคลิกหนึ่งอันก็มีหนึ่งลูกนี่ถ้าคุณกดค้างนะ เละเทะครับ <laughs> ไปทั้ง map นะครับเนี่ยคือ bowling ball นะครับ ต่อไปคือ heat ray นะครับ ก็เป็นแสงคล้ายๆเป็นการยิงแสงเลเซอร์นะครับ ลงมานะ คุณกดคลิกนะครับ ก็เป็นการยิงนะ คือถ้าเป็นคนอยู่ในตายนะครับ เนี่ย เผาเกรียมหมดนะครับ ยิ่งถ้าคุณกดค้างนะ มันจะเจาะจนร้อนจนกลายเป็นลาวา นะครับ เนี่ยมันจะ heat จนพื้นที่นั้นร้อนจนกลายเป็นลาวาเลยนะครับ ต่อไปนะครับ meteor นะ meteor ก็คือเป็นดาวตกนะครับ ลงมาทีก็ ผมลงใส่หมู่บ้านเนี้ย ก็หายนะครับ ตายกันนะครับคน นะครับ โอเคนะ ต่อไปอันสุดท้ายแล้ว Infinity Coil นะครับ อันนี้ถ้าใครเคยดูเรื่องAvenger นะครับ Avenger ภาคสุดท้าย ภาคน่าจะก่อนท้ายที่ธานอสมันดีดนิ้วเนี่ย อันนี้เหมือนกันเลยนะครับ คุณกดหนึ่งทีนะ คุณดู World Population ประชากรทั้งคนแล้วก็สัตว์มันหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง เห็นไหม ตัว remove ไปแล้ว 380 นะครับ คุณกดอีก มันก็จะหายไปครึ่งหนึ่ง 216 นะครับ คุณยิ่งคุณกดเรื่อยๆอ่ะ ประชากรที่มันอยู่บน map ของคุณน่ะ ก็จะหายไปครึ่งหนึ่งครับ เอาง่ายคือมันเอาประชากรที่มีอยู่ในหาร2ไปเลยนะครับ คือคุณไม่ต้องไปทำลายอะไรทั้งสิ้น คุณกดปุ๊บ หายไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของพลังในการทำลายล้างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเป็นน่าจะเป็นคลิปสุดท้าย ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องทำมาหลายคลิปหรือเปล่า เพราะว่าพลังอันสุดท้ายเนี่ยมันบางอันมันก็ค่อนข้างใช้ยากนะ บางอันผมก็เพิ่งมาใหม่ อย่างคาเฟอีนที่มากับกาแฟเนี่ยก็เพิ่งมาใหม่นะครับ ถ้าไงเดี๋ยวมีเวลาผมก็จะทำเพิ่มแล้วก็อธิบายเพิ่มเนาะ ถ้าใครมีอะไรแนะนำผมเพิ่มเติมหรือไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับ หรือว่า ผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ